สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับนาฬิกาข้อมือสายมินิมอลครับ เรียบง่ายหล่อดูดี สีไหนก็เข้าข้อกับ Alba Kensho Thailand Creation ครับ Alba Kensho Thailand Creation รุ่นนี้นะฮะ ได้ออกมา 2 สี 2 แบบด้วยกันนะครับผม อย่างนี้ฮะ สีน้ำเงินครับ และนี่ สีเขียวครับผม โอ้โห ขอบนะครับผมเป็น bezel สีดำที่ไม่หวือหวาจนเกินไปครับ ตัดกับตัวเรือนสีเงินด้วยวัสดุ stainless steel ครับ โอ้โห หนุ่มๆ สายมินิมอลเนี่ย love แน่ๆ จุดเด่นของความหล่อของรุ่นนี้นะครับ คือแสงของหน้าปัดเนี่ยสะท้อนแสง sun ray มาพร้อมกับตัวคลื่นอยู่เรียบง่าย จะหันซ้ายหันขวา ก็เหล่ท่อหล่อเท่ครับผม เท่ โคตรเท่เลยเว้ย ขอบคุณครับพี่ มาพูดถึงสเปคของนาฬิการุ่นนี้กันนะครับ มาในตัวเรือนขนาด 43 มิลลิเมตรนะครับ ขนาดเนี่ยกำลังพอดีครับ พร้อมช่องแสดงวันที่นะครับผมและเวลาประจำสัปดาห์ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกาครับ และขับเคลื่อนนะฮะ ด้วยระบบการทำงานอัตโนมัติเรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่นครับผม คุณภาพจัดเต็มขนาดนี้นะฮะ Alba Kensho Thailand Creation เป็นนาฬิกาที่ใครหลายคนเนี่ยต้องมีนะฮะ ไม่ได้ใช้คำว่าห้ามพลาดนะ ใช้คำว่าต้องมี must have นะจ๊ะเฮ้อ เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ใครเห็นเนี่ยอยากได้ปุ๊บ อยากได้ปั๊บนะครับ สามารถไปลองสวมดูก่อนได้เลยที่อัลบ้าทุกสาขานะครับ หากใครไม่สะดวกออกจากบ้านในช่วงนี้นะครับ นี่ออนไลน์ช็อปกันได้ง่ายมากๆนะครับผม และสำหรับครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นรุ่นอะไรรอติดตามดูแล้วกันนะครับ วันนี้ไปตัวหล่อเท่เหล่ท่อไปละ
สวัสดีจ้ะ